5 วิธีจัดการกับความเครียดในชีวิตประจำวัน ชีวิตประจำวันเต็มไปด้วยความเครียดไม่ว่าจะมาจากการทำงานปัญหาครอบครัว หรือความคาดหวัง ที่มีต่อตัวเองแต่การจัดการกับความเครียดอย่างมีประสิทธิภาพสามารถช่วยให้เรารักษาความสมดุลในชีวิต และทำให้เราเติบโตไปในทิศทางที่ดีขึ้นได้ต่อไปนี้คือ 5 วิธีในการจัดการกับความเครียดในชีวิตประจำวัน 1. ฝึกการหายใจลึก Deep Breathing การฝึกหายใจลึกเป็นหนึ่งในเทคนิคที่ง่าย และได้ผลดีในการลดความเครียด และทำให้ร่างกายผ่อนคลายเมื่อเราเผชิญกับความเครียดระบบประสาท จะส่งสัญญาณให้ร่างกายเตรียมพร้อมรับสถานการณ์ที่ท้าทาย เช่นการหลบหนีหรือการต่อสู้ ซึ่งทำให้เกิดอาการเครียดหรือวิตกกังวล ได้แต่เมื่อเราฝึกหายใจลึกระบบประสาทส่วนกลาง จะได้รับสัญญาณให้ร่างกายกลับสู่สภาวะผ่อนคลาย และสามารถลดระดับความเครียดได้อย่างมีประสิทธิภาพ วิธีการฝึกหายใจลึก 1. หาที่นั่งหรือยืนที่สะดวก ควรหาที่ที่เรารู้สึกสบายและผ่อนคลายเช่น นั่งในท่าที่สะดวกบนเก้าอี้หรือยืนตรง 2. สูดลมหายใจเข้าทางจมูก สูดลมหายใจเข้าช้าๆผ่านจมูกจนรู้สึกว่าท้องขยายขึ้นเหมือนกับการดึงอากาศเข้าไปในปอด 3. ค้างลมหายใจ ค้างลมหายใจไว้ประมาณ 3-4 วินาที 4. ปล่อยลมหายใจออกทางปาก ค่อยๆ ปล่อยลมหายใจออกทางปาก ให้ช้าๆ จนรู้สึกว่าอากาศทั้งหมดถูกขับออกไป 5. ทำซ้ำ ทำการหายใจลึกๆ แบบนี้ประมาณ 5-10 ครั้งในช่วงเวลาที่รู้สึกเครียดหรือกังวล การหายใจลึกช่วยให้ระบบประสาทผ่อนคลาย และลดระดับฮอร์โมนที่ทำให้เครียด เช่นคอร์ติซอล โดยกระตุ้นให้ระบบประสาทพาราซิมพาเทกระบบผ่อนคลายทำงานมากขึ้นทำให้ร่างกายเข้าสู่สภาวะสงบ และสงบจิตใจได้เร็วยิ่งขึ้น การฝึกหายใจลึกอย่างสม่ำเสมอสามารถช่วยเพิ่มความสามารถในการจัดการกับความเครียด ในระยะยาว และทำให้เรามีสติ และความสงบ ในสถานการณ์ที่ตึงเครียดได้ดียิ่งขึ้น 2. ออกกำลังกายสม่ำเสมอ การออกกำลังกายเป็นหนึ่งในวิธีที่มีประสิทธิภาพที่สุด ในการจัดการกับความเครียด เพราะการออกกำลังกายไม่เพียงแต่ช่วยให้ร่างกายแข็งแรงแต่ยังช่วยให้จิตใจผ่อนคลาย และลดความวิตกกังวลได้อย่างดีเยี่ยมเมื่อเรากระตุ้นร่างกายให้เคลื่อนไหวเช่นออกการวิ่งการปั่น จักรยานหรือการทำโยคะร่างกายจะปล่อยสารเอนดอร์ฟิน endorphins ซึ่งเป็นสารเคมีในสมองที่ช่วยให้เรารู้สึกดีและมีความสุข นอกจากนี้การออกกำลังกายยังช่วยลดระดับฮอร์โมนความเครียดเช่นคอร์ติซอล คอร์ติโซล ที่มักจะเพิ่มขึ้นเมื่อเรากังวลหรือเครียดการทำกิจกรรมทางกายจะช่วยให้การทำงานของระบบประสาทดีขึ้นทำให้ร่างกายกลับเข้าสู่สภาวะสมดุล และลดความตึงเครียดได้ ประโยชน์ของการออกกำลังกายในการลดความเครียด 1. ปล่อยสารเอนดอร์ฟิน สารเอนดอร์ฟินที่ถูกปล่อยออกมาในระหว่างการออกกำลังกายช่วยเพิ่มความรู้สึกดี และลดความรู้สึกเครียด หรือวิตกกังวล 2. ปรับสมดุลของฮอร์โมน การออกกำลังกายช่วยลดการหลั่งของฮอร์โมนคอร์ติซอลที่เกี่ยวข้องกับความเครียด และเพิ่มการหลั่งของสารที่ช่วยให้เรารู้สึกผ่อนคลาย 3. เพิ่มพลังงานและความมั่นใจ การออกกำลังกายทำให้เรารู้สึกสดชื่นมีพลังงาน และเพิ่มความมั่นใจในตัวเอง ซึ่งช่วยให้รับมือกับความเครียดได้ดีขึ้น 4. ช่วยให้หลับได้ดีขึ้น การออกกำลังกายช่วยปรับปรุงคุณภาพการนอนหลับ ซึ่งการนอนหลับที่ดีจะช่วยให้ร่างกายฟื้นฟู และมีความพร้อมในการเผชิญกับความเครียดในวันถัดไป วิธีการออกกำลังกายง่ายๆที่ช่วยลดความเครียด 1. การเดินเร็ว การเดินเร็ว 20-30 นาทีทุกวันสามารถช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดและปล่อยเอนดอร์ฟินได้ดี 2. โยคะ การฝึกโยคะช่วยให้ร่างกายยืดหยุ่น และจิตใจสงบช่วยลดความตึงเครียดได้อย่างดี 3. วิ่งเบาๆ การวิ่งเป็นกิจกรรมที่ช่วยลดความเครียดได้รวดเร็วเนื่องจากช่วยให้ระบบหายใจทำงานได้ดีขึ้น 4. การปั่นจักรยาน การปั่นจักรยานช่วยให้ร่างกายเคลื่อนไหวอย่างเต็มที่ ทำให้เรารู้สึกกระปรี้กระเปร่าหลังจากนั้น การออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอไม่จำเป็นต้องเป็นกิจกรรมที่หนักหน่วงหรือใช้เวลานาน เพียงแค่เราหากิจกรรมที่ชอบและทำอย่างต่อเนื่อง ก็สามารถลดความเครียดและช่วยให้ร่างกายและจิตใจผ่อนคลายได้อย่างมีประสิทธิภาพ
3. จัดการเวลาและตั้งเป้าหมายที่เป็นจริง หนึ่งในสาเหตุหลักที่ทำให้เรารู้สึกเครียดคือการรู้สึกว่า เรามีงานมากเกินไปและไม่สามารถจัดการกับทุกอย่างได้การจัดการเวลาที่ดีและการตั้งเป้าหมายที่เป็นจริงสามารถช่วยลดความรู้สึกท่วมท้น และสร้างความมั่นใจในการทำงานได้ การตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนและสามารถทำได้จริงจะช่วยให้เรารู้ว่า ควรทำอะไรในแต่ละวัน และทำให้เราสามารถโฟกัสไปที่งานที่สำคัญที่สุด ได้การจัดลำดับความสำคัญและการแบ่งงานให้เหมาะสมจะช่วยให้เรารู้สึกควบคุมชีวิตได้มากขึ้น และลดความเครียดที่เกิดจากการไม่มีทิศทางชัดเจน วิธีการจัดการเวลาและตั้งเป้าหมาย 1. การตั้งเป้าหมาย SMART S Specific เป้าหมายควรชัดเจน และระบุไว้อย่างเฉพาะเจาะจงเช่น เพิ่มยอดขาย 10%ในเดือนหน้า แทนการพูดว่าทำยอดขายให้ดีขึ้น M Measurable เป้าหมายควรสามารถวัดผลได้เช่น เขียนบทความ 3 บทใน 1 สัปดาห์ ที่สามารถติดตามได้ว่าเราไปถึงเป้าหมายหรือไม่ A Achievable เป้าหมายควรเป็นสิ่งที่สามารถทำได้จริงภายในเวลาและทรัพยากรที่มีอยู่ R Relevance เป้าหมายต้องสัมพันธ์กับความสำคัญในชีวิตหรืองานที่ทำเพื่อให้เรามีแรงบันดาลใจในการทำ T Time Bound ตั้งกรอบเวลาให้ชัดเจนเช่น จะทำให้เสร็จภายใน1เดือน เพื่อให้มีเป้าหมายที่ต้องทำตาม 2. ใช้เทคนิค Pomodoro เทคนิคนี้ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน และลดความรู้สึกเครียดจากการต้องทำงานยาวนาน โดยไม่หยุดพัก โดยการทำงาน 25 นาทีแล้วพัก 5 นาทีเมื่อครบ 4 รอบให้พักยาว 15-30 นาที วิธีนี้ช่วยให้เรามีเวลาพักผ่อนและฟื้นฟูพลังงานอย่างต่อเนื่อง 3. การจัดลำดับความสำคัญ prioritization เมื่อเรามีงานจำนวนมากการจัดลำดับความสำคัญ เป็นวิธีที่ช่วยให้เรามุ่งไปที่สิ่งที่สำคัญที่สุดก่อนเช่น การใช้วิธี Eisenhower Matrix ที่แบ่งงานออกเป็น 4 หมวดหมู่ งานที่สำคัญและเร่งด่วน งานที่สำคัญแต่ไม่เร่งด่วน งานที่ไม่สำคัญแต่เร่งด่วน งานที่ไม่สำคัญและไม่เร่งด่วน เราควรมุ่งไปที่การทำงานในหมวดหมู่แรก และจัดการงานอื่นๆ อย่างมีระเบียบ 4. การใช้เครื่องมือช่วยจัดการเวลา การใช้แอปพลิเคชันหรือเครื่องมือช่วยจัดการเวลาจะช่วยให้เราติดตามงานและเป้าหมายได้ดีขึ้น เช่น การใช้ Google Calendar หรือ Todoist เพื่อบันทึกกิจกรรมและงานที่ต้องทำในแต่ละวัน ประโยชน์ของการจัดการเวลาและตั้งเป้าหมาย ลดความเครียด เมื่อเรารู้ว่าจะต้องทำอะไรและเมื่อไหร่ จะช่วยให้เรารู้สึกควบคุม และไม่วิตกกังวล เพิ่มความมั่นใจ การทำงานตามเป้าหมายที่ชัดเจน จะช่วยเพิ่มความมั่นใจในตัวเอง เพราะเราจะเห็นความคืบหน้าในการทำงาน ปรับปรุงประสิทธิภาพ การจัดลำดับความสำคัญ และตั้งเป้าหมายที่เหมาะสม จะช่วยให้เราทำงานได้เร็ว และมีประสิทธิภาพมากขึ้น การจัดการเวลาที่ดีและการตั้งเป้าหมายที่เป็นจริงจะช่วยให้เราลดความเครียด และสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นเป็นกุญแจสำคัญในการสร้างความสมดุลในชีวิต และทำให้เราก้าวไปสู่ความสำเร็จได้อย่างมั่นใจ 4. การนอนหลับให้เพียงพอ การนอนหลับที่เพียงพอเป็นสิ่งสำคัญที่ไม่สามารถมองข้ามได้เมื่อพูดถึงการจัดการกับความเครียด เพราะการนอนหลับไม่เพียงแต่ช่วยให้ร่างกายฟื้นฟูและซ่อมแซมตัวเองแต่ยังช่วยให้จิตใจสงบ และพร้อมเผชิญกับปัญหาต่างๆ ในวันถัดไปความเครียดและความวิตกกังวลสามารถทำให้การนอนหลับของเราแย่ลง ซึ่งจะส่งผลต่อประสิทธิภาพในการทำงานและการตัดสินใจในชีวิตประจำวัน การนอนหลับไม่เพียงพอจะทำให้ฮอร์โมนที่เกี่ยวข้องกับความเครียดเช่นคอร์ติซอลสูงขึ้น ซึ่งทำให้เรารู้สึกเครียดและวิตกกังวลได้ง่ายขึ้นดังนั้น การมีนิสัยการนอนหลับที่ดี จึงเป็นการช่วยลดความเครียดในระยะยาว ประโยชน์ของการนอนหลับที่เพียงพอ 1. ฟื้นฟูร่างกายและจิตใจ การนอนหลับที่เพียงพอช่วยให้ร่างกายสามารถฟื้นฟูตัวเองได้ทั้งจากการใช้งานในวันก่อนหน้า และการรักษาอาการอ่อนล้าที่สะสม 2. ลดความเครียด การนอนหลับช่วยปรับสมดุลฮอร์โมนในร่างกาย โดยเฉพาะการลดระดับคอร์ติซอล ซึ่งเป็นฮอร์โมนที่เกี่ยวข้องกับความเครียด 3. เพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน การนอนหลับดีจะช่วยให้สมองทำงานได้ดีขึ้น ทำให้สามารถมีสมาธิสูงขึ้น และตัดสินใจได้ดียิ่งขึ้น 4. เสริมสร้างภูมิคุ้มกัน การนอนหลับเพียงพอช่วยให้ระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายทำงานได้ดีขึ้น และช่วยป้องกันไม่ให้เราเจ็บป่วย ซึ่งจะส่งผลให้เราไม่ต้องเผชิญกับความเครียดที่มาจากปัญหาสุขภาพ วิธีการปรับปรุงการนอนหลับ 1. สร้างนิสัยการนอนที่สม่ำเสมอ ควรนอนและตื่นในเวลาเดิมทุกวันแม้ในวันหยุด เพื่อให้ร่างกายมีวงจรการนอนหลับที่มีความสม่ำเสมอ 2. หลีกเลี่ยงการใช้จอภาพก่อนนอน การมองหน้าจอสมาร์ทโฟน หรือคอมพิวเตอร์ก่อนนอน สามารถรบกวนการผลิตฮอร์โมนเมลาโทนิน ซึ่งเป็นฮอร์โมนที่ช่วยให้ง่วงนอน ควรหลีกเลี่ยงการใช้อุปกรณ์เหล่านี้อย่างน้อย 30-60 นาทีก่อนเข้านอน 3. ทำสิ่งผ่อนคลายก่อนนอน การทำกิจกรรมที่ช่วยผ่อนคลาย เช่นการอ่านหนังสือฟังเพลงเบาๆ หรือการทำสมาธิจะช่วยให้จิตใจสงบ และเตรียมพร้อมสำหรับการนอนหลับ 4. หลีกเลี่ยงอาหารหนักหรือเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนก่อนนอน อาหารหนักหรือเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีน เช่นกาแฟหรือชาที่มีคาเฟอีน สามารถทำให้การนอนหลับของเราแย่ลงควรกินอาหารที่ย่อยง่าย และหลีกเลี่ยงคาเฟอีนในช่วงเย็น ความสำคัญของการนอนหลับที่เพียงพอ การนอนหลับเป็นสิ่งที่ช่วยให้ร่างกายและจิตใจฟื้นฟูจากความเครียดและความวิตกกังวลได้ดีที่สุด การให้ความสำคัญกับการนอนหลับที่เพียงพอจะทำให้เรามีพลังในการจัดการกับความเครียดได้ดียิ่งขึ้น และสามารถทำงานและใช้ชีวิตในแต่ละวันได้อย่างมีประสิทธิภาพ การนอนหลับที่ดีจึงไม่ใช่แค่การพักผ่อน แต่เป็นการลงทุนในสุขภาพจิต และร่างกายเพื่อให้เราสามารถรับมือกับความท้าทายในชีวิตได้อย่างมั่นใจ
5. ฝึกการหายใจลึกๆและการทำสมาธิ การหายใจลึกๆและการทำสมาธิเป็นวิธีที่มีประสิทธิภาพในการลดความเครียดและทำให้จิตใจสงบลงได้ทันที เมื่อเรารู้สึกเครียดหรือวิตกกังวลระบบประสาทของเราจะตอบสนองด้วยการกระตุ้นให้เกิดการหายใจเร็วและตื้น ซึ่งส่งผลให้ความเครียดเพิ่มมากขึ้น การฝึกหายใจลึก และทำสมาธิช่วยให้ร่างกายกลับสู่ภาวะสมดุลและช่วยลดความตึงเครียดในร่างกายและจิตใจ การหายใจลึกๆเป็นเทคนิคที่ง่ายและสามารถทำได้ทุกที่โดยการหายใจเข้าลึกๆช้าๆผ่านจมูก และหายใจออกยาวๆผ่านปาก ซึ่งจะช่วยให้สมองได้รับออกซิเจนมากขึ้น ทำให้ร่างกายรู้สึกผ่อนคลาย และสามารถจัดการกับความเครียดได้ดีขึ้น ประโยชน์ของการหายใจลึกและการทำสมาธิ 1. ลดความเครียดทันที การหายใจลึกๆช่วยให้ระบบประสาทพาราซิมพาเทค Parasympathetic Nervous System ทำงาน ซึ่งช่วยลดความเครียดและช่วยให้ร่างกายสงบ 2. ปรับสมดุลทางอารมณ์ การทำสมาธิช่วยให้จิตใจสงบ และลดความวิตกกังวล ซึ่งจะทำให้เราสามารถรับมือกับปัญหาและสถานการณ์ต่างๆ ได้ดีขึ้น 3. เพิ่มความสามารถในการโฟกัส การทำสมาธิเป็นการฝึกให้สมองมีสมาธิและจดจ่อกับปัจจุบัน ช่วยให้เราทำงานได้มีประสิทธิภาพและไม่เสียสมาธิจากความเครียด 4. เสริมสร้างการรับรู้ตัวเอง การทำสมาธิช่วยให้เรามีเวลาคิดและสะท้อนตัวเองทำให้เรามีความเข้าใจและรู้จักตัวเองมากขึ้น ซึ่งช่วยให้เราสามารถจัดการกับความเครียดได้ดีขึ้นในอนาคต วิธีการฝึกการหายใจลึกๆ 1. หายใจเข้าหายใจออก นั่งในท่าที่สบายๆ หายใจเข้าลึกๆ ผ่านจมูกนับ 4 วินาที จากนั้นหายใจออกยาวๆ ผ่านปากนับ 4 วินาทีทำซ้ำ 5-10 ครั้ง 2. การหายใจ 4-7-8 หายใจเข้าผ่านจมูกนับ 4 วินาที ค้างหายใจ 7 วินาที และหายใจออกผ่านปากนับ 8 วินาที วิธีนี้ช่วยให้ร่างกายและจิตใจผ่อนคลายได้ดี 3. การหายใจที่เน้นการผ่อนคลาย ใช้การหายใจเป็นเครื่องมือในการลดความเครียด โดยการหายใจเข้าและออกอย่างช้าๆ พร้อมกับการรู้สึกผ่อนคลายไปทั่วร่างกาย วิธีการทำสมาธิ 1. สมาธิแบบนั่งเงียบ นั่งในท่าที่สบายๆ หลับตาและมุ่งความสนใจไปที่การหายใจ อาจจะเริ่มจาก 5-10 นาทีในแต่ละวันและค่อยๆ เพิ่มเวลา 2. สมาธิแบบการเดิน การเดินช้าในที่เงียบสงบแล้ว มุ่งความสนใจไปที่การเคลื่อนไหวของเท้า และลมหายใจวิธีนี้ช่วยให้เราผ่อนคลายและมุ่งมั่นไปที่ปัจจุบัน 3. สมาธิแบบการฟังเสียง หาสถานที่เงียบๆ และนั่งหลับตาฟังเสียงรอบข้างอย่างมีสติ ไม่ให้ความคิดอื่นๆ เข้ามาขัดขวาง ความสำคัญของการฝึกการหายใจลึกและการทำสมาธิ การฝึกหายใจลึกและทำสมาธิช่วยให้เราสามารถจัดการกับความเครียดในชีวิตประจำวันได้ดียิ่งขึ้น ช่วยให้เรามีความสงบและมีสติในการเผชิญกับความท้าทายในแต่ละวันโดยไม่ให้ความเครียดทำลายสุขภาพ และประสิทธิภาพในการทำงานการทำสมาธิและการหายใจลึกๆ เป็นเครื่องมือที่สามารถใช้ได้ทุกเมื่อและทุกสถานที่ช่วยให้เรากลับมาควบคุมตัวเองได้เมื่อรู้สึกเครียดหรือวิตกกังวล
การจัดการกับความเครียดไม่ใช่เรื่องที่สามารถทำได้ในวันเดียว แต่การฝึกฝนและนำวิธีเหล่านี้มาใช้ในชีวิตประจำวันจะช่วยให้เราควบคุม และลดความเครียดได้อย่างมีประสิทธิภาพ ความเครียดอาจจะเกิดขึ้นเสมอแต่เราสามารถเลือกที่จะรับมือกับมันได้อย่างมีสติและมั่นใจ เพื่อนำไปสู่ชีวิตที่มีความสุขและสมดุลมากขึ้น